ข้อถัดไปเป็นข้อที่สิบ นะข้อนี้บอกได้เลยว่าข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะเอาอีกแล้วครูนี่ชอบพูดอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่ยากอะไรก็ไม่ยากถ้าไม่ยากแสดงว่าคนทำได้เต็มกันหมดนะสิ บอกได้เลยว่าไม่ใช่นะไม่ยากเพราะว่าข้อนี้มันเป็นข้อที่ถ้าเกิดเด็กๆรู้จักสังเกตเด็กๆจะเห็นเลยว่ามันไม่ยากเอาอีกแล้วพูดไม่ยากอีกแล้ว <laughs> ไม่ยากไงก็บอกมาสิอ่ะลองดูนะเด็กๆข้อนี้เขาบอกว่ากำหนดให้ x กับ y เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการนี้นะสังเกตสมการแรกนะสังเกตสมการแรก x บวก y บวกด้วย square root x บวก y มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบสอง อีกสมการหนึ่ง x ลบ y นะลบกับ x ลบ y นะมีค่าเท่ากับ สามสิบ จงหาค่าของ square root x กำลังสองลบ y กำลังสอง นะสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกเด็กๆเอาไว้เลยนะครูพูดบ่อยมากคำนี้เวลาเราไปทำข้อสอบที่มันเป็นข้อสอบแข่งขันหรือข้อสอบอะไรที่มันเป็นระดับที่มันยากๆข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยเนี่ยเออเด็กๆรู้จักสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยนะเขามีสอบแข่งขันกันด้วยสำหรับเด็กม.ต้นก็มีสำหรับเด็กประถมก็มีสำหรับเด็กม.ปลายก็มีนะเขาให้ไปสอบแข่งขันข้อสอบเขานี่ระดับเทพทั้งนั้นนะคนที่ได้ถึงประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบเขานี่ถือว่าเก่งมากนะข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์เนี่ยถ้ามีโอกาสเด็กๆลองไปหาข้อมูลดูนะเด็กคนไหนอยู่มสองขึ้นมสามอยู่มหนึ่งขึ้นมสองเนี่ยสามารถสมัครได้หมดเลยนะเขาให้สมัครมต้นเนี่ยมหนึ่งมสองมสามสมัครได้หมดเลยเด็กๆลองไปหาข้อมูลแล้วลองไปสมัครแล้วลองไปสอบดูแล้วเด็กๆจะรู้เลยว่าข้อสอบที่เด็กๆทำไปเมื่อวานจิ๊บจิ๊บมากเพราะข้อสอบเขาโหดชิบหายนะครูพูดอย่างนั้นเลยโหดชิบหายนะไม่ง่ายเลยนะเด็กๆลองไปดูนะอ่ะโอเคเรามาดูข้อนี้กันเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างไหมนะเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างไหมครูก็พูดอยู่ได้ไม่เห็นบอกได้เลยว่าจะสังเกตอะไรให้เด็กสังเกตหนึ่ง นะอย่างหนึ่งที่เด็กเอ่อครูจะบอกเด็กๆบ่อยๆเลยก็คืออะไรก็ตามนะเวลาเขาให้แก้สมการเราไม่จำเป็นว่าจะต้องหาค่า x ให้ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องหาค่า y ให้ได้ก็ได้เข้าใจป่ะเราต้องรู้ว่าเฮ้ยอย่างข้อแรกเนี่ยนะไม่ใช่ข้อแรกโทษทีอย่างสมการแรกเนี่ยให้เราดูว่าถ้าเกิดนะถ้าเกิดเราให้ a เนี่ยนะเป็นเอ่อเป็นอะไรดีเป็น square root x ลบ y x บวก y ก็ได้ แล้วให้ b เป็น square root x ลบ y ให้เราลองดูนะว่าเวลาเราแทนเอ่อเรากำหนดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะจะทำให้รูปที่มันออกมาเนี่ยมันลดรูปได้หรือเปล่านะจากตรงนี้เราจะสังเกตว่าถ้าเกิดเราให้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราลองดูซิว่าถ้าเกิดตรงนี้เป็น square root a เอ้ยทางนี้ตรงนี้เป็น a ไอ้ตรงเนี้ยนะมันเป็นกำลังสองของตัวนี้เอา a ไปยกกำลังสองเนี่ยมันจะได้อะไรมันจะได้ x บวก y จะสังเกตว่าตัวเนี้ยเป็น a ไอ้ตัวนี้มันเป็นกำลังสองนี่ก็คือ a กำลังสองนะเหมือนกันเลยนะไอ้ตัวนี้เป็น square root x ลบ y เนี่ยเป็น b เวลาเอาไปยกกำลังสองเนี่ย root หายมันก็จะกลายเป็น b กำลังสองเท่ากับ x ลบ y เฉยๆทันไหมเด็กๆเมื่อเราเริ่มต้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยอันนึงที่ครูอยากจะบอกเด็กๆก่อนเลยก่อนที่จะข้ามไปให้เด็กๆไปดูนะสิ่งที่โจทย์ถามเด็กๆไปดูสิ่งที่โจทย์ถามนะไอ้ตัว square root x กำลังสองลบ y กำลังสองนี่คือโจทย์ถามใช่ไหมให้เราไปดูกันว่าเวลาเปรียบเทียบกับ a กับ b เนี่ยมันคืออะไรเด็กๆเด็กๆลองดูนะไอ้ square root x กำลังสองลบ y กำลังสองมันคืออะไรมันคือ square root x บวก y คูณกับ square root x ลบ y ซึ่งมันคืออะไรนั่นเองเด็กๆมันคือ a คูณ b นั่นเอง แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดเราแทนค่า square root x บวก a เอ้ย square root x บวก y ด้วย a square root x ลบ y ด้วย b สิ่งที่โจทย์ถามคือถ้าเกิดเราหา a คูณ b ได้จะได้คำตอบข้อนี้นะเราจะได้คำตอบของข้อข้อนี้ เด็กๆเข้าใจไหมเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราเริ่มทำละนะคราวนี้เราจะเริ่มทำละเดี๋ยวครูจะขยับนิดนึงนะเดี๋ยวมันไม่พอวางนะครูจะขยับนิดนึงตรงนี้เดี๋ยวนะแป๊บนึงสุดยังสุดยังสุดแล้วสุดแล้วแป๊บนึงนะนะโอเคอ่ะคราวนี้เมื่อเราได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะเดี๋ยวครูจะค่อยๆไล่ไล่ไล่ทำให้ดูอ่ะเรามาดูกันต่อเพราะฉะนั้นจากสมการที่หนึ่งนะจากสมการที่หนึ่งจากสมการที่หนึ่งก็คือ x บวก y บวก square root x บวก y เนี่ยจากตรงนี้อุ้ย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 ขอลงนิดนึงอ่ะโอเคได้ละได้ละตรงนี้ได้ละจากตรงนี้เราจะได้ว่านะจากตรงนี้สมการนี้นะเราจะได้ว่าไอ้ตัว x บวก y ก็คืออะไรคือ a กำลังสองก็เป็น a กำลังสองบวก a มีค่าเท่ากับเจ็ดสิบสองกับอีกสมการหนึ่งนะ b กำลังสองลบ b เท่ากับสามสิบนี่แล้วสิ่งที่เราต้องการคือ a คูณ b เป็นเท่าไหร่นะถ้าเราได้ a คูณ b เป็นเท่าไหร่ปุ๊บเราได้คำตอบข้อนี้ทันทีจะเห็นว่าสมการนี้เป็นสมการอะไรสมการกำลังสองซึ่งเด็กๆคุ้นหมดแล้วสบายๆเลยตรงนี้นะสบายๆเลยข้อนี้นะตรงนี้เราจะได้อะไรแก้สมการมา a กำลังสองบวก a ลบเจ็ดสิบสองเท่ากับศูนย์นะแยกตัวประกอบมาก็จะได้อะไรก็จะได้เป็น a นะเด็กๆแก้สมการกำลังสองแบบนี้คล่องหมดละครูไม่ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะได้ศูนย์เพราะฉะนั้นได้ a มีค่าเป็นอะไรเป็นลบเก้ากับบวกแปดนะได้ a ออกมาเป็นลบเก้ากับบวกแปดแต่เรารู้ได้ไงว่าเอ๊ะค่าไหนใช้ได้ค่าไหนใช้ไม่ได้ให้เด็กๆดูนะ a ของเรามันคืออะไร a ของเรามันคือ square root เพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น square root ปุ๊บใน square เอ่อ square root เนี่ยมันไม่มีทางเป็นลบโอเคไหมเพราะฉะนั้น a นี้จะเป็นลบเก้าไม่ได้ a ได้เฉพาะแปด only นะเป็นได้แค่แปดตัวเดียวนะแล้วมาดู b กันนะมาดู b กัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คิดคล้ายๆกันเลยก็จะกลายเป็น b กำลังสองลบ b ลบสามสิบเท่ากับศูนย์นะก็จะได้เป็น b ลบหกคูณกับ b บวกกับห้าเท่ากับศูนย์ท้ายเราก็จะได้อะไรได้ b ออกมาเท่ากับอะไรลบห้ากับบวกหกนะเหมือนเดิม b มันคือ square root x ลบ y ดังนั้นตัว b นี้ก็จะอะไรเป็นลบไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นเราจะได้ a กับ b ออกมาแล้ว a ก็คือแปด b ก็คือหก ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรสิ่งที่โจทย์ถามเมื่อกี้เราถึงแม้มันจะถามว่า square root x กำลังสองลบ y กำลังสองแล้วเนี่ยเราบอกว่าเมื่อเราปรับเป็น a กับ b ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราต้องการหาคือ a คูณ b เป็นเท่าไหร่จะเป็นคำตอบของเราเราก็แทนค่ามันเลยนะเราก็แทนค่ามันเลยก็คือเราก็จะได้เป็น a คือแปดคูณด้วย b คือหกคำตอบข้อนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นสี่สิบแปด เด็กๆโอเคไหมทันไหมนะข้อนี้มันก็จะได้เทคนิคจะสังเกตว่าแต่ละข้อมันก็จะมีเทคนิคของตัวเองนะแต่ละข้อมันก็จะมีเทคนิคของตัวเองเด็กๆเข้าใจแล้วกดบวกแปดมาให้ครูหน่อยซิสำหรับข้อนี้ใครเข้าใจกดบวกแปดมาใครได้เทคนิคกดบวกแปดมาคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยกดศูนย์มาให้ครูได้นะทำไมหนูดูแล้วไม่เข้าใจเลยทำไมผมดูแล้วไม่เข้าใจเลยนะเพราะฉะนั้นเวลาหลายๆคนเนี่ยนะครูให้กำลังใจน้องๆนิดนึงนะสำหรับน้องๆที่ฟังแล้วเฮ้ยทำไมมันเหมือนจะไม่เข้าใจแต่ทำไมบรรทัดต่อบรรทัดเนี่ยเราไม่สามารถคิดตามทันนะเราเข้าใจที่ครูพูดเราเข้าใจที่ครูพูดแต่เราไม่เข้าใจว่าบรรทัดนี้มาเป็นบรรทัดนี้ได้ยังไงถ้าเป็นสไตล์แบบนั้นครูบอกได้เลยว่าแสดงว่าอะไรแสดงว่าน้องๆยังพื้นฐานไม่แน่นนะพื้นฐานของมอต้นนี่แหละไม่แน่นเข้าใจไหมถ้าน้องๆคนไหนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยจากบรรทัดต่อบรรทัดบรรทัดต่อบรรทัดเนี่ยเราตามไม่ทันเลยทำไมเราตามไม่ทันครูบอกได้เลยว่าสาเหตุเพราะว่าพื้นฐานคณิตศาสตร์มอต้นของน้องยังไม่ดีพอดังนั้นอ่ะครูแนะนำเลยนะครูแนะนำให้น้องๆที่คิดตามตรงนี้ไม่ทันเนี่ยมาลงคอร์สนะมาลงคอร์สติวคณิตศาสตร์ติวเข้มคณิตศาสตร์มอต้นกับครู นะแล้วจะได้ฝึกทำกันไปเรื่อยๆนะฝึกทำพื้นฐานตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะแม่นเมื่อน้องแม่นแล้วน้องจะรู้เลยอ๋อเวลาแม่นแล้วเนี่ยเราต่อติดพอดีเลยเราฟังเข้าใจปุ๊บเราต่อติดหมดเลยการเรียนมันจะไหลไปได้เรื่อยๆน้องๆจำเอาไว้เลย